สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาชมงานตรวจงานนะครับ บ้านหลัง AC นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีการเทปูน footing นะครับข้างหลังผมนี่นะครับ ก็ได้ตีแบบทำอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพามาดูตรวจงานนะครับ ก่อนเท footing ตรวจงานอะไรยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน ภาพรวมหน้างานก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนเท footing นะ ช่างเขาต้องตีผังตีอะไรก่อนนะครับ เราก็ต้องมาวัดนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับ หรือเจ้าของโครงการอะไรเงี้ยนะครับ ก็วัดก่อนอะไรก่อนนะว่ามันถูกสเปคไหมอะไรไหมนะครับ center อะไรต่างๆ ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หลังเนี้ยรู้สึกจะเสาเข็มทั้งหมด 13 ต้นนะครับ footing ก็ 13 หลุมนะครับ นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละหลุมกันนะครับ ของผมก็ footing เนี่ยใช้ footing แบบใหญ่นะครับ ตามมาตรฐานเลยนะครับ เกินด้วยเกินมาตรฐานด้วยนะครับ ขนาด 60 คูณ 60 นะ ขนาด footing แล้วก็ความสูง 50 เซนนะครับ ขนาดเข็มเนี่ย I 22เลยปะข้างในนะเป็นเข็มนะครับ I 22ตอกลึก 18 เมตรนะครับ แล้วก็ ใต้หลุมเนี่ยจะมีการเทลิ้นด้วยปะจะมีการสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก่อนเทปูนเนี่ยนะครับ ก็จะต้องฉีดน้ำเคลียร์ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็มาวัดนี่ผมตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดผังวัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจว่า footing หรือไม่เสาเข็มเนี่ย มันเบี้ยวมันอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันหลุด footing หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ ก็ผมใช้เหล็กข้ออ้อยสี่หุ่นนะเนี่ย ข้ออ้อยสี่หุ่นนะครับ นี่ตะกร้อก็เหมือนกันนะครับ ข้ออ้อยสี่หุ่นทั้งหมด8เส้นนะเนี่ย ช่องละ4นะครับ ไฟกันแล้วก็ทางข้างล่างก็มีการงอเหล็กงออะไรให้เรียบร้อยนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ แบบนี้ ก็พวก footing คานพื้นเสาอะไรพวกนี้ผมจะค่อนข้างเน้นนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบถ้าทำผิดพลาดแล้วอะไรเงี้ยมันแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าโครงสร้างไม่ดีอะไรไม่ดีเงี้ยบ้านทรุดอะไรเงี้ยแก้ไม่ได้นะครับ อย่างอื่นมันยังแก้ได้นะแต่โครงสร้างเนี่ย แก้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาแบบปึกๆเลยนะครับ แล้วปูนที่ใช้เนี่ยแนะนำให้เป็นปูน280นะ strength นะครับ เพราะว่ามันจะเหลวกว่านะครับ มันจะแทรกซึมพวกนี้ได้ดีนะครับ เท footing เทคานเทเสาเนี่ยแนะนำให้ใช้ปูน strength 280นะครับ เพิ่มเงินนิดหน่อยครับ ไม่เยอะมากครับ แต่ว่า มันได้คุณภาพ แข็งดีนะครับ แล้วก็มันก็เหลว แทรกซึมได้ดีนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก่อนเทหลุม footing นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เทแหละ ครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับสร้างบ้านขายเริ่มต้นยังไงนะ ผมจะสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เป็นคอร์สฟรีนะ สอนไลฟ์สดสอนในกลุ่มนะครับ สอนทุกวันอาทิตย์นะครับ ใครอยากมาดูมาเรียนรู้นะครับ มาปูพื้นฐานนะ ก็จะสอนแบบเบื้องต้นเบื้องต้นนะ ปูพื้นฐานให้เบื้องต้นนะครับ ก็ใครอยากมาเรียนอยากมาพูดคุยกันนะครับ อยากมาสอบถามอยากมาอะไรเนี่ยก็มาได้นะ เพราะว่าสอนแบบไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ ในกลุ่มนะ สอนในกลุ่มนะครับ สอนทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา1ทุ่มถึง2ทุ่มนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ใครอยากลงเรียนเนี่ย ใครอยากเข้าคอร์สเนี่ยก็ทักไลน์มาได้เลยครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลย